เนี่ยคอมอะไรเล่นคอมสำนักงาน
อายนะ คือผมยิงได้สองตัว มากกว่าสองตัวสุดท้ายของฝั่งนู้นรวมกันน่ะเอาอีตาเบือน
คมคำพูดคำจา อารมณ์คมได้
คือผมแบกอย่างแล้ว
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ku Big Brother วันนี้เราอยู่กับเกม Valorant ซึ่งเป็นเกมที่ผมอัดกับเพื่อน และมันเป็นเกมที่เกิดจากผู้เล่นพรสวรรค์บวกกับความหยาบคายนิดหน่อย ซึ่งถ้ารับได้ก็ดูนะครับ แต่ถ้ารับไม่ได้ก็ดูหน่อย เออ ไป
เพื่อนเราอยากเกลียดเรื่องแรง
อืม อืม กดละ
ถือว่าชู้กันถือว่าเล่นได้เว้ยจะมีคนอยู่โกอยู่แล้วเว้ย
ผมลงผมผม
ดูแรงผมตะกอนขนาดผมไม่ได้เล่นนะเนี่ย
เกือบเท่าเพื่อนแล้ว
ไอ้
เออ
เลยเก่งเกิน
ผม
อยู่ได้แล้วอ๋อ ก็อยู่เขาก็อยู่เลย
Match found.
อยู่แต่อยู่
โอ้
ที่เดียว
ตัวตึงติ๊กต็อก
อย่าเร็วเร็ว
ทำไมวะจบแล้วทำไมวะ
ตัวตึงติ๊กต็อกบวกกับไอ้บ่าวไม่แตก
ไหนนี่ได้เล่นไม้วะไม่เข้าเกมเดีย
ช่วงนี้หลบหลบนานไม่รู้ทำไมแต่
น้องก็อยู่ทางห้องนี้ไหม
แต่เราคุณตะมุตับหรือเปล่า
ที่อะไรเนี่ย
ดาวเด้ไหมเนี่ย
เนี่ยคอมอะไรเล่นคอมสำนักงาน
อายนะ
เรื่องไม่ได้
โอ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วผมไม่กากแล้ว คือไล่แสนไปไหนวะเงียบไปแล้ว
จบ ผมตั้งใจเล่น
เล่ผมนี่
ตรงไหนก็ติดขึ้นอ่ะ
ผมเล่นในเล่แล้ว
มิดอ่ะ
โอ้ยเย็นแม่
ลงเว้นไปลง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 
อุ้ย แกแม่
อยู่หลังควันตัวนึงอยู่หลังควันตัวนึง เอามันกู
เย็ดมา
อยู่หลังควันแล้วก็อยู่หลัง
เฮียอะไรนี่
ไม่ใช่ back site นะหลัง site
ไม่เท่าไรเว้ย
วะ วะ
<laughs>
วะ ไอ้จอน ได้รับได้รับได้
ขวาขวาผม
เหี้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยเจ็บอยู่ตรง
โอ้ยแต่คุณเลย
Why are you running? Why are you running?
งูเจ็บไหม ไอ้ยาไอ้ยา
Raise, you always work towards
เหี้ยอะไร ผิดพลาดนิดหน่อยนะ ไอ้เหี้ย
งง เดี๋ยวหัวเราะหน่อย
โอ้ย เหี้ยขำอ่ะไอ้เหี้ยนั่น
คือคือถ้าแรกเดียว ไม่ตายนี่คือผมคงจะยิงมันได้แล้วอ่ะ
อุ้ย
อ่านี่เล่นไม่เป็นแล้วอันนี้เล่นไม่เป็น
ดูเมตรคนนี้ จะได้มีคนนี้
ง่ายๆคือเราต้องหาว่าใครกากที่สุดนะคือผมยิงได้มากกว่าสองตัวฝั่งนู้นสุดท้ายรวมกันนะ
อะไรนะ
คือเราต้องหาคนที่กากที่สุดนั้นแต่ผมยิงได้มากกว่าสองตัวฝั่งนู้นสุดท้ายรวมกัน
รวมกัน
เออ มีคนกากกว่าผม
ตรงนี้
น่าจะไม่มีกรอบแล้ว
วัยรุ่นรถ
โอ้ยมาแล้ว พวกเวง
ร้อยสี่สิบเจ็ด
คือแค่แค่นั้นแหละน้อง
รถตัง
สามสิบเอ็ดโมเมนต์ด้วย
เจ็ดแม่
เอเว่นสองตัวเอเว่นสองตัวเจ็บมาก
แค่จูบหน้าแล้วยังยิงไม่โดนนี่อะไรอ่ะปืนนี่มันแม่นมากวะ
ตัวหนึ่งลงไซด์ตัวหนึ่ง
คือผมยิงได้สองตัว มากกว่าสองตัวสุดท้ายของฝั่งนู้นรวมกันอ่ะเอาอีตาเบือน
คงมาพูดกับยักษ์ อารมณ์คงได้
คือผมแบกอย่างแล้วอ่ะผมยิงได้มากกว่าสองตัวสุดท้ายของฝั่งนู้นรวมกันคนเดียวอ่ะ เพื่อนไม่เอาเว้ย
ละเอละเอละเอละจะมากจะมาก
โอ้ยเยี่ยมแม่
แรงแรง เรื่องโหดมากเลยว่ะ
อ่า เนี่ย เนี่ยเรารู้แล้วว่าใครกากันเลตอะเลตะโกนอะ
อย่า เกรู้ว่ะ
ปลิวหมดอะบอกเลย
เกรู้หรอดาบูม อย่าทำไมเป็นแบบนี้
คือคือเลตะโกก็รู้มัน
อะไรก็
ได้กูได้
เข้าไหน
ไอ้แต่ยังไม่
ผมโดนยิงไปผมผมโดนยิงเป็นสามคน
ยังไม่มีตังค์ซื้อ
ยิงไม่มีดัง
โดนยิงไปสามคนน่ะ
ไอ้อย่างคือคือเลตะโกก็รู้ว่าใครกากัน
สกอร์
คือ คือผมไม่อยากให้พูดผมแบกเพื่อนนั้น
คือ
คือผม
เกียร์มันดันกัน
คือผมต้องผมต้องแบกหมดแสนอะไรวะนี่มัน
you know
คือผมไม่ธรรมดาเข้ามาได้
ต้องชายเดินเดินเดินตลอดสายเลย
วิ่งอย่าเร็ววิ่งลุยวิ่งลุยวิ่งลุย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ขวา
Surprise, motherfucker.
เจ็ดไหม
ที่ถั่ว
เหี้ยอะไรแกว่าวิ่งเลย
เก่งไว้แสนเก่ง
วิ่งเล่แล้วกันแล้วกัน
คือผมผมคือผมแอดซิสสี่ตัวไม่รู้มีพูด
มาแล้วแสนขึ้น
เบื่อ
ตัวละกันตัวละกันนะ
แล้วก็รู้ละว่าใคร
จะมีตัวมาวันอยู่ตลอดเลยที่เอ
ใครไม่งกากที่สุดในเกม
ไอ้เหี้ยคือถ้าผมไม่ถือบอมให้เพื่อนนั้นผมมันไงที่หนึ่งไปแล้วอ่ะ
ยิงให้หน่อย หน้ากูมืดว่ะ
One enemy remaining.
ไม่มีการลื้อ
อืม
ผมมากผมมากมาก
คือ
หน้ากูมืด
คือไม่ต้องไปถึงมือผมอ่ะแสนเลสอ่ะเพื่อนจะบอกว่าปะนั้นอ่ะ
คุณรู้ไหมทำไมผมตาย
กากกาก
เอามาให้กู
นั่นน่ะว่าตายตายกากมือ
เออคุณถือคุณคุณถืออันนั้นนะคุณจะรู้คุณถือ
คือไอ้ที่มันมันดูด
แล้วคุณลองถือดู
มันมันดูดกระสุน
เดี๋ยวเล่ ผมมาแล้ว
Face your fear!
เพื่อนกูโดนตีว่ะ
เดี๋ยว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 
ออกมาแล้วออกมาแล้วอย่าเพิ่งแรงนะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่ง
เพื่อน
เซน่า
จังหูอะไรนี่
กูไม่ได้ยินอะไรเลย
Spike down B.
โอดี motherfucker มี skin ขายแกขายทิ้งขายทิ้งขายทิ้ง
Tear them down.
เราบอมไป
เราไม่พูด
Thanks.
โอเคกูไม่มีปืนปืนกูไม่มี
ทำไมไม่มีปืน
ใครตายกูหน่อยดิ
ใส่แกไม่ซื้อปืนว่ะอู้
เฮ้ยน้องชาย
เอากับผมไม้ว่ะ
สไนอยู่ไอ้ เพื่อนเพื่อนกูไม่มีปืน
เข้าใส่มาเข้าใส่มา
เอาไง
Spike down A. One enemy remaining.
อยู่ไหนวะไอ้ตัวนึงละละละ
ไอ้อยู่สกินเพื่อนอยู่สกินสุดท้าย
คือ
Attackers win.
คือเลก็รู้ว่าใครกากสุดนะ
โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วย แล้วคลิปหน้าเราจะมาบูลลี่บอทแสนกันต่อ ไป